สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่วงค่ำๆนะครับผม วันนี้มีเครื่องอัดฟาง 2 ตัวมานำเสนอนะครับผม ท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ค่ำแล้วก็ อาจจะมืดหน่อยขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องครับผม ตัวแรกจะเป็น KMT นะครับผม KMT 1600 นะครับ ตัวนี้จะเป็นบล็อกใหญ่ ตามสภาพนะครับ ตัวนี้ตามสภาพ หัวเกียร์นี่แตกนะครับ อะไหล่มือสองก็อยู่ในเรท 10,000 นะครับ ตัวนี้ก็ราคาขายตามสภาพอยู่ 165,000 นะครับผม100,000 เอ้ย ไม่ใช่ 165,000 65,000 นะครับผม ประทานโทษทีครับ ตัวนี้อยู่ 65,000 บาท ก่อนหน้านี้ก็ใช้งานได้ปกติอยู่ครับ พอดีขายไปแล้ว ไม่รู้ ขายไปพ่อค้านะครับ เหมือนกัน ไม่รู้พ่อค้าเขาไปทำยังไงแตก แล้วก็โวยวาย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเสียหายตรงไหน พอเอามาถึงปุ๊บ ตรงนี้แตก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ใช้งานได้ปกติ ไม่ว่ากัน ไม่ซื่อสัตย์ก็ถอยออกมา คือพ่อค้า หรือบุคคลหลายๆท่าน ก็อาจจะเจอเหมือนผมนะครับผม บางคนพ่อค้าก็ซื่อสัตย์ก็ดีดี บางคนก็เหลี่ยมทุกดอกนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ขายแบบขาดทุนยับเลย ซื้อมาในราคาใช้งานได้ แต่ว่าขายในราคาที่มันมีตำหนินะครับผม 65,000 ครับ หัวเกียร์เคยเช็คราคาแล้วอยู่ประมาณ 10,000 อยู่ประมาณนี้ ประมาณ 10,000 ครับ เคยเช็คอีกเจ้าหนึ่งประมาณ 7,500 ตั้งนานแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้ซ่อม ตอนนี้สำหรับท่านใดที่เอาไปปั่นบล็อกใหญ่นะครับ บล็อกใหญ่ ส่วนมาดูตัวนี้นะครับ เป็นคูโบต้า คูโบต้า 130 นะครับผม 130 พลัส ตัวนี้จะเป็นตัวภาษาบ้านๆเราจะเรียกว่าไอ้ล้อลายนะครับผม ล้อลาย ฉลากทองครับ ฉลากทองคำว่าพลัสนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับผม ของแถวบ้าน แถวบ้านนี้ครับ ตัวนี้ถือว่าสวยครับ ราคาก็ 155,000 บาทนะครับผม 155,000 บาท ตัวนี้กากบาทแตกนะครับ แต่ก็มีอะไรอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยน มีกากบาทของยอยนะครับ ตัวนี้ลูกปืน เจ้าของเดิมก็แถมมาให้อยู่ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน โดยรวมก็ถือว่าโอเค สวยนะครับ 155,000 บาท เชือกโดนขโมยไปเรียบร้อยครับ ปกติจะมีเชือกเต็มอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าใครขโมยไป ยางเยิงก็ใช้งานได้อีกนานครับ 155,000 บาทนะครับผมตาช้าง แล้วก็ KMT 65,000 บาทนะครับ เบอร์โทร 0816004753 นะครับ 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม อยู่ในอำเภอนะครับ รถไถมือสองอุปกรณ์การเกษตรนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ ไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ